เคยไหม นั่งจ่อกราฟทั้งวันทั้งคืน หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองชุด กลัวจะตกรถ กลัวจะเสียโอกาส สุดท้ายเจ็บหนักกว่าเดิม นี่แหละชีวิตเทรดเดอร์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกมจิตวิทยาในตลาด ไม่ใช่แค่แท่งเขียวแท่งแดง แต่เป็นเรื่องของใจล้วนๆ ที่จะพาเราไปสู่กำไร หรือดิ่งลงเหว เคยได้ยินคำว่า ตลาดไม่เคยผิด มีแต่เราที่ผิด ใช่ไหมครับ มันคือความจริง ตลาดมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ แต่ใจเรานี่สิ ที่ชอบพาออกนอกเส้นทาง อยากรวยเร็ว อยากแก้มือ อยากเอาชนะ สารพัดอยากที่ทำให้เราตัดสินใจพลาด ความกลัวคือศัตรูตัวฉกาจกลัวขาดทุน กลัวพลาดโอกาส กลัวไปหมด มันทำให้เราขายหมู ซื้อดอย ติดดอยนานกว่าที่ควรจะเป็น กลายเป็นนักดอยมืออาชีพไปซะอย่างนั้น แล้วความโลภล่ะ ตัวดีเลย เห็นกำไรนิดหน่อย อยากได้อีก อยากได้เยอะๆ สุดท้ายกำไรที่ได้มา หายวับไปกับตา กลายเป็นขาดทุนซะงั้น โลภมาก ลาภหาย ยังใช้ได้เสมอ แล้วเราจะรับมือกับไอ้เจ้าความกลัวกับความโลภนี้ยังไง ง่าย ๆ เลยครับ มีสติ รู้ตัวว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ กลัว โลภ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำสมเหตุสมผลไหม สมมุติว่าเรากำลังเทรดทองคำกราฟกำลังขึ้นอย่างสวยงาม ใจเราเริ่มเต้นแรง อยากซื้อตาม แต่พอดู indicator ต่างๆ แล้ว มันบอกว่า overbought แล้วนะ ถ้าเรามีสติ เราก็จะยั้งตัวเองได้ ไม่เข้าไปติดกับดักกฎเหล็กง่ายๆสำหรับการควบคุมอารมณ์ในการเทรด มีแผน ก่อนเทรดต้องมีแผนชัดเจน stop loss เท่าไหร่ take profit เท่าไหร่ทำตามแผนอย่างเคร่งครัด บริหารความเสี่ยง อย่าใส่เงินทั้งหมดที่มีลงไปในการเทรดครั้งเดียว แบ่งเงินเป็นส่วนๆ กระจายความเสี่ยง พักผ่อน อย่าเทรดทั้งวันทั้งคืน พักผ่อนให้เพียงพอ สมองจะได้ปลอดโปร่ง เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่มีใครไม่เคยพลาด เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วพัฒนาตัวเองจำไว้เลยนะครับ ตลาดให้โอกาสเราเสมอ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกลัวตกรถ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆ ฝึกฝน แล้วเราจะกลายเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันอยากฝากคำคมให้ทุกคนได้คิดตาม อย่าให้ความกลัวครอบงำการตัดสินใจ และอย่าให้ความโลภบดบังความจริง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดครับ